ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้อาตมาภาพขอร่วมศึกษาในคำว่า ชีวิตกับธรรมชาติ ชีวิตนี้ธรรมชาติสร้างมาดีแล้ว ตรงตามแนวพระพุทธนะจะบอกให้ ให้ทุกคนกำหนดชีวิตความเป็นไป ให้ตรงในหลักธรรมะจะดีงาม ชีวิตนี้ธรรมะได้กำหนดมาตามหลักแห่งเหตุและผลที่ตนได้เป็นผู้ก่อไว้แล้ว ธรรมชาติได้กำหนดมาสมบูรณ์ดีพร้อมแล้ว ทุกๆชีวิตจึงต้องดำเนินไปตามกฎแห่งธรรมชาติ ก็คือกฎแห่งกรรมนั่นเอง ที่กำหนดมาโดยปฏิเสธไม่ได้ ไม่อยากจะเป็นในสิ่งที่ตนเป็นอยู่ อยากจะเป็นแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ หรืออยากจะเป็นในสิ่งที่ตนเองอยากจะเป็นแต่ก็ไม่ได้เป็น เพราะฉะนั้นแล้วชีวิตจริงจึงไม่ได้เป็นดั่งที่เราคาดหวังไว้ เพราะฉะนั้น การคาดหวัง ก็คือการสร้างเงื่อนไขให้กับชีวิตตนเอง ก็เหมือนกับการตีกรอบให้กับชีวิตตนเองนั่นแหละ ซึ่งชีวิตจะไปต่อกันลำบากแล้วล่ะ ถ้าเราจะต้องอยู่ในกรอบที่เราเป็นผู้กำหนดขึ้นมา เองว่าจะต้องทำให้ได้อย่างนั้นจะต้องทำให้ได้อย่างนี้ มันก็ทุกข์ไหมล่ะ แต่ถ้าจะดีกว่าให้เราตีกรอบให้กับตนเองนั้น ก็คือหันมา สร้างกรอบแห่งคุณธรรมความดีงามดีกว่าไหม ประพฤติตนอยู่ในกรอบแห่งศีลธรรมคุณธรรมความดีงามมันจะมีคุณค่ากว่านะ ซึ่งนั่นก็คือกรอบแห่งพระพุทธเจ้าที่ท่านได้เดินมาแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราทำดีทำได้แล้วเราก็จะเป็นผู้ที่กำลังเดินตามรอยเท้าพระพุทธเจ้าอยู่ด้วยนะ อย่าหลงไหลกันต่อไปเลยโลกโลกีใบนี้นั้นมันไม่ใช่ที่อยู่ของเราจริงๆนะ ชีวิตนี้มีธรรมะมาจัดสรร เป็นธรรมชาติไปตามกรรมที่ทำไว้ จะดีชั่วอยู่ที่ตัวทำกรรมพาไป อย่าแต่อย่างไรหลีกยังไงไม่พ้นกรรม ใจมีธรรมนำชีวิตไม่ติดสุข รู้จักหยุดรู้จักวางอย่างสร้างสรรค์ ชีวิตนี้จะต้องมีวิถีทาง เป็นแบบอย่างสาธุชนคนทั่วไป ถ้าตั้งใจวิถีนี้มาดีแล้ว เดินตามแนวพระพุทธจะสว่างไสว และดำรงให้คงอยู่จะสุขใจ วิถีทางผ่องอำไพให้ก้าวเดิน ทำพอดีไม่ขาดไม่เกินเจริญจิต กำหนดชีวิตทุกภารกิจอย่าห่างเหิน จงอย่ากลัวความลำบากห่างหมางเมิน หลงเพลินสุขหยุดไม่ได้ตายเปล่าเอ่ย ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกๆท่านเทอญเจริญพร